สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ t o n g ที วี นะอยู่ผมนุ่มทองเหมือนเดิมนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะทำการเอ่อ ไอ้สร้างลิฟต์เหมือนเดิมต่อจากอันที่แล้วนะผมก็สร้างทำให้มันเอ่อ ลงได้แล้วนะลิฟต์ขึ้นลง นะก็ไปดูกันเลยนะ เออมันก็ขึ้นก็เหมือนเดิมหมดนั่นแหละว่า เออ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  เออดีนะ เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยจะโอ้นะครับ นะก็ ตอนลงก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่กด ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ น้ำก็จะลงแล้วนะครับ โอเคเราก็ เอ่อไปสร้างของเรากันเลยนะสอนทำนะมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็จากตอนนั้นก็ค้างไว้อย่างหนึ่งนะ ก็คือไอ้ตัวไว้จุดจุดจุดทุย ปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็สร้างอย่าง นี้ไปก่อน จึกจึกจึกวางไว้อย่าง เฮ้ยลงดิโอเค นี่นี่ นี่อ่ะจึก อย่างนี้นะครับ เฮ้ยเออ นะหนึ่ง เฮ้ยเว้นหนึ่ง ให้ดูสิจำไม่ได้ตัวสร้าง ชึบพึบ อ่าสร้างขึ้นมาด้านบนโอเค สร้างขึ้นมาด้านบนนะ เฮ้ยตัดออกเลยโอเคหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโอเค อ่าต่อไม้หมดเลยโอ้ นี่นี่นี่เอาเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ โอเคตอนนี้ต้องเป็นห้า หนึ่ง เฮ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคพอดีได้เลย หนึ่งสอง เอ้ยไม่ต้องนับหรอก ต่อมาลด จึ๊ก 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 เฮ้ยแหลก หนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค พอดี หนึ่ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็น่าจะได้แล้วนะ ไอ้ลงดิ อืม ก็มาลองดูกันเลยนะครับ จึ๊บอย่างนี้นะครับ เอื้อ โอ้โดนดีดแล้ว โอ้ ต้องยืนตรงไหนวะ ตรงด้านล่างนี่แหละ โอเคนะครับ อ้าว ดูดิ แป๊บหนึ่งนะ ก็ทดสอบโดยการใช้นี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ เช็คเช็ค หนึ่ง ทดสอบจะจะจะอ่าโอเคนะ มันก็จะดันอย่างนี้นะ เราก็ไม่ต้องเดินเองนะ ก็ เตาออกซะ อย่างนี้นะ เหยียบ เออโดนดันออกแล้ว จุกหนึ่งขั้น เออเออเออเอาเอาปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลย ไม่มีอะไรยากเลยจริงๆ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค จุดจุดอย่างนี้มั้ง นะเราก็จะมาทำเสร็จแล้ว โอเค นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำระบบ ลงกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ